สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ตรงประตูชัย ของกรุงเวียงจันทร์นะครับ แล้วก็ ที่นี่นั้นวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับสำหรับคนไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเขตเศรษฐกิจประชาคมอาเซียน ลาวนั้นมีเรื่องราวที่ถือว่ามีผลประโยชน์สร้างผลประโยชน์แล้วเกี่ยวข้องกับทางด้านอาเซียนค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วโดยเฉพาะลาวนั้น ติดกับประเทศไทยไม่ว่าไทยในอนาคตนั้นต้องการเรื่องเกี่ยวกับ พลังงานวัตถุดิบ โดยเฉพาะเรื่องพืชผลทางด้านการเกษตรนะครับ ลาวนั้นถือว่าเป็น partner ถือว่าเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมากครับ แล้วโดยเฉพาะเมื่อลาวกับไทยนั้นไม่มีเขตพรมแดนนั่นนะครับคือการที่เราจะใช้ประเด็นของเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับของอาเซียนทั้งหมดเลยนั้นมาเอื้อให้เกิดการพัฒนาอนาคตของเราได้อย่างไรคราวนั้นมันยังไม่พอนะครับผมยังมองมากไปกว่านั้นว่าอาเซียนนั้นเป็นครอบครัวของเราแต่นอกครอบครัวของเราขอบนอกครอบครัวของเรานั้นเรายังมีประเทศอื่นที่เราควรจะต้องร่วมมือกันแล้วก็มาทำธุรกิจกับเขาเช่น ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะครับตรงนั้นต่างหากครับที่เราน่าจะมามองว่าลาวนั้นเป็นเมืองหน้าด่านของเรา แล้วลาวนั้นเมื่อเกิดการพัฒนาที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษหรืออาเซียนนั้นขึ้นมาแล้วนั้นทุกอย่างครับลาวก็คือ หน้าบ้านของเรา เราก็คือข้างบ้านหรือหลังบ้านของเราวันนี้อาเซมมีการประชุมครั้งแรกในประเทศลาว ที่นครเวียงจันทร์แห่งนี้แล้วการประชุมอันนั้นเราต้องใช้เวทีเหล่านั้นแสดงตนเราต้องใช้เวทีเหล่านั้นนี่ทำให้โลกรู้นะครับว่าเรากับลาวนั้นทำอะไรร่วมกันได้เพื่อที่จะทำให้ชาวต่างประเทศหลายๆคนนั้นสนใจ ในอาเซียนนั้นก็สามารถที่จะใช้ไทยลาวนั้นมาร่วมมือกันพัฒนากันทำให้เกิดเป็นการพัฒนาร่วมมือระหว่างไทยลาวครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของอนาคตที่ถือว่าไม่ใช่เป็นอนาคตที่ไกลนะครับ เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นก็จะเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือ AEC หรือเขตเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมณนครเวียงจันทร์แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ